บู๊เป็นละครบู๊ที่แบบ หนักที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคยเล่นเล่นละครมาอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องละครบู๊เต็มๆเรื่องแรกของของผมด้วยอะไรเงี้ย
จากบู๊เก่าๆยังไงบ้างคะ
คือสำหรับบูมในใน character ในในเรื่องเนี้ย
อ่า จากเมื่อก่อนที่เคยเล่นเป็นเสือ
ใช่ตอนนี้ก็ได้เล่นเป็นคนแห่
ตอนนี้
คือไม่คือเรื่องเนี้ยคือเหมือนแบบจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนค่อนข้างมากอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ถ้าเรื่องก่อนๆก็จะเหมือนแบบ เหมือนเราจะเป็นแบบบู๊หนักกว่านี้แต่เรื่องนี้จะเป็นผู้หญิงแบบ
อืม
sensitive แต่จริงๆแล้วแบบคือแบบเหมือนก็แข็งข้างในมันเหมือนเหมือนจะเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือแบบอ่อนโยนหวานๆ
อืม
เราจะได้เห็นเคมีอะไรสำหรับสองคู่นี้บ้างไหมคะในเรื่องนี้
ได้เห็นเนาะได้เห็นแน่นอนก็สำหรับผมผมว่าในเรื่องนี้มันเป็น โอเคหน้ามันเป็นละครบู๊แต่มันมีเรื่องความรักที่แบบ มันมีเรื่องความรักที่แบบเข้มเข้มข้นมากๆแบบ ปกติเราได้ยินว่ารักสามเศร้าใช่ป่ะของเรานี่แบบ ห้าเศร้าหกเศร้าอ่ะ
มันจะค่อยๆกันหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้แอบรักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบบางที
ใช่ใช่มันก็มีอืม
รักแล้วไม่สมหวังแต่ก็ยังจะแบบรักไปจนวันสุดท้าย
อืมมันมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันด้วยอะไรด้วยบางทีมันก็ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับแบบสิ่งที่เราสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนละครยังไม่ออนก็มีคนเริ่มจับคู่จิ้นสำหรับเราสองคนแล้ว
จิ้นตั้งแต่ถ่ายแล้วเนาะ
เกรทบูมเนาะ
เออ
เพราะอะไร
เล่นกันเล่นกันจนมองหน้ากันไม่ติดแล้วตอนนี้
เออเอาจริงรู้สึกไงคนแบบว่าอยากให้เป็นคู่จิ้นกันเป็นคู่จริงแล้วตอนนี้
เออ
เออคนก็คนก็เชียร์คือคือผมรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับแล้วผมรู้สึกว่าผมทำงานกับเขามันก็สบายใจอะ
เออ
น่ารักคือบูมน่ารักหรือไงครับ
ไม่หมายถึงว่าเวลามีคนแบบ
อ๋อ
มีแน่เรานี่ ก็รู้สึกว่าทำงานกับบูมแล้วสบายใจแบบฉากมันก็มีหลายๆฉากที่แบบเราเราไม่เคยเล่นแล้วสบายใจที่เล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กับกระแสคนที่เขาเชียร์เราอะว่าเอออยากให้เป็นคู่จริงอะไรเงี้ยเกส
คิดว่าเป็นเพื่อนกันนะดีที่สุดแล้ว
เออ
สำหรับสำหรับนิสัยใจคอหลายๆอย่าง
อ๋อ
บูมยังไงคะ
ยังไงครับบูม
พี่เกรทยังไงคะ
เรารู้จักกันไงเออ
ใช่คือเราเราสองคนเหมือนสนิทกันมากกว่าค่ะคือเหมือนแบบคุยเล่นคุยแซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้ใช่
เออ
อืม
เออ
คือเรียกว่าคู่นี้ลุ้นไม่ขึ้น
เอา
เออเนี่ยเราเนี่ยมันไม่ขึ้นหรอกเป็นเพื่อนกันเออ
อืม
ครับ
แล้วความสัมพันธ์เป็นเป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เออมีอะไรก็มีอะไรก็ปรึกษากันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เฮ้ยคุณพูดมั้งดิคุณไม่พูดเลยอะผมพูด
อ่ะบูมพูดบ้างบูมพูดบ้าง
ปกติปกติอะผมทำงานกับบูมอะแล้วแบบเวลาสัมภาษณ์อะไรอะผมแบบสบายใจมากเพราะผมไม่ต้องพูด
เออ
เธอพูดบ้างดิ
ไม่ก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรพี่เกดพูดไปหมดแล้วไงก็
เออ
อ่าโอเค
อ่ะจริงๆมีข่าวแอบหวั่นไหวไหมฮะ
คือจริงๆอืม
เออบูม
บอกไปดิว่าพี่เกตหล่อพูดไป
ก็ไม่ เนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะนี่ขนาดหน้าพี่เกดคือโดนเอฟเฟกต์มาแล้วอะ หน้าคือโดนเอฟเฟกต์ระเบิดมาแล้วกระสุนล้านนัดมาแล้วเขายังเหลือขนาดนี้นะคะ
ยังดูดีขนาดนี้ ขอบคุณมากๆนะ
เหลืออะไรคะ
เหลืออะไร
ยังเหลืออาจจะมีไหม้ไหม้ไปบ้างรอยยิ้มและเหลือฟัน
รอยยิ้ม ไม่บ้างนะ ไม่อะไม่เยอะ ครับ
บูมมีเขินบ้างไหมคะแบบว่าพอมันเจอข่าวเลยต้องจิ้นกันแบบนี้
เออเออเออ
ก็ไม่เขินแต่ว่าถ้าในในละครมีบางฉากที่แบบเขินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบ
เออ
เออ อยากให้คนดูเนาะ
เนาะอยากให้คนดูมันแบบ
เออ
เราเล่นเสร็จเรายังแบบอ้ายมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แอบมาคุยกันแบบนอกรอบไหมแบบคนชงกันเหลือเกินคู่เราอะไรอย่างเงี้ยขำ
ก็ปกติก็คุยกันในรอบแหละเนาะ ไม่ต้องนอกรอบ
คุยกันทุกรอบคือคือตั้งแต่ตอนแรกหรืออะไรพี่เกเขาจะเป็นคนอัปเดตให้บูมฟังมากกว่า
อืม
ๆอืม
ใช่เพราะเขาน่าจะแบบเป็นคนเป็นที่รู้จักมากกว่า มากมากกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอัปเดตให้หนูฟัง
อ่าถามเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้จบเรื่องนี้นะ
อืม
เนาะพี่เก
อ่าฝากละครหน่อยละกัน
เออใช่ อะไรนะครับ
ฝาก
เอาละครละครก่อน
พี่บูมฝากเลย
ก็ฝากด้วยนะคะดาวคนละดวงนะคะครบรสจริงๆทั้งบู๊ถ้าใครชอบละครบู๊จัดเต็มก็อย่างที่บอกว่ากระสุนล้านนัดจริงๆเกินมีทั้งระเบิดไฟระเบิดเรือระเบิดน้ำระเบิดดินมีหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าพอเวลาดูแล้วเนี่ยคุณจะได้แรงบันดาลใจของ
เออ
ค่ะ
ความทะเยอทะยานต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าการ
อืม
อืม
ที่เราเดินทางผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ
อืมอ่ะขอเกรดนิดนึงนะคะ
อ่ะ
เรื่องที่อ่าเปลี่ยน
ผม
อ่าเรื่องคุณเสน่หา
นางเอกค่ะ
อ๋อ
อ่าที่เป็น
ครับ
จะจะไอซ์มาเป็นแบคทีเรีย
จากไอซ์เป็นแพทริเซียค่ะ
ครับ หมายถึงว่ายังไงครับ
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ถึงต้องเปลี่ยน
ก็ ก็ถ้าอันอันนี้เท่าที่ผมรู้เอาที่ผมรู้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
คือคือน้องน้องน้องไอซ์แบบว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเพราะว่าแต่ว่ามันก็ยังถ่ายยังถ่ายกับน้องได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องหลักๆแต่ว่าทุกอย่าง จบลงด้วยรอยยิ้มครับ
อ่า
ใช่คุยคุยกับพี่เมย์คุยกับน้องไอซ์เมื่อกี้ยังยังทักทายกันอยู่เลย
อืม
ผมยังบอกบอกไอซ์อยู่เลยว่าพี่อ่านบทตอนเนี้ยคือเราเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อืม
บางฉากยังนึกถึงหน้าไอซ์อยู่เลยเพราะว่าแบบตอนเราอ่านบทเราอ่านไปเยอะเล่นกับเขาไปประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพของน้องครับ
คือน้องทำงานน้องยังทำงานต่อไม่ได้หรือไงอ่ะถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวตัวนักแสดงเลย
ใช่ อ๋อคือ คือผมมองว่าอันนี้อันนี้ถ้าลึกๆต้องต้องถามพี่เมย์ดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือที่ผมรู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ว่าตอนที่ถ่ายก็มีมีวันที่น้องไม่สบายแต่ล่าสุดเหมือนน้องผ่าตัดไส้ติ่งอะไรเงี้ยเราแบบ เราเห็นเราก็รู้สึกสงสารน้องเพราะว่าเรื่องนี้แบบ น้องต้องแบบหนักมากๆด้วยครับหมายถึงว่าแบบในบทเขาอะไรเงี้ย
อันนี้คือน้องขอถอนเองใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นน้องขอถอนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ต้องต้องแก้เออ
มันกระทบเยอะไหมคะจริงๆแล้วพอมันต้องถ่ายใหม่
ถ่ายซ่อมเยอะไหม
เออไม่เยอะมากครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มไปประมาณ ยังไม่ถึงสิบคิว
อืม
ถือถือว่าไม่เยอะครับ
กับแพทริเซียได้เจอกันแล้วเนาะ
ได้เข้าฉากไปวันหนึ่ง
อ่า
ครับผม
การทำงานกับแพท
เป็นไงบ้างคะเปลี่ยนนางเอกใหม่
คือตั้งแต่ไม่เปลี่ยนก็ราบรื่นอยู่แล้วแล้วเปลี่ยนก็หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันดีมันดีตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงเปลี่ยนมันก็ยังดีหมดอยู่แล้ว
อืมโอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า